ถ้าเกิดนักเรียนลงทะเบียนสมัครสอบ TOEIC ไปแล้ว 1 ครั้ง แล้วอยากสอบติดติดติดกัน 700 ครั้งเลย เป็นไปได้ไหม เดี๋ยวท้ายคลิปนี้มีคำตอบฮะ มาดู choice กันก่อนครับ ใน choice เนี่ยมี on about through with เฉลยเร็วๆนะ ตอบเป็นข้อ D dog หมาน้อยฮะ ฟังเฉลยละเอียดกัน ทุกข้อเนี่ยเป็น preposition หมดเลย หนูไม่รู้จักไม่เป็นไรฮะ เพราะข้อนี้ไม่ได้วัด grammar แต่วัดการแปลล้วนๆ สวยหนักกว่าเดิม เดี๋ยวเราลองมาแปลโจทย์กัน โจทย์เขาบอกว่าเพื่อจะได้รับการแจ้ง ได้ว่ามีส่วนลดอะไรบ้างของทางร้านลด 20 50 150%ได้โปรดลงทะเบียนกับทางร้านนี้ กับทางร้านนี้ กับทางร้านนี้คำว่ากับก็คือ with ฮะ A ผิดนะ เพราะถ้าเกิดลงทะเบียนแล้วจะใช้ on เนี่ย มันต้องเป็น on a website ฮะ ยกตัวอย่าง KruBird เปลี่ยนเป็น register an account on the website มีคำว่าเว็บไซต์อย่างนี้ใช้ on ได้ แต่ในโจทย์เราไม่มี ส่วนคำว่า through มันแปลว่าผ่าน ถ้าเกิดจะใช้ through มันต้องผ่านแพลตฟอร์ม ผ่านแอปพลิเคชัน KruBird เติมแอปไปใช้ through ได้เลย register through the Pearson's application สมัครผ่านทางแอปนี้ได้ ส่วนคำว่า about เนี่ย about มันแปลว่าเกี่ยวกับ ความหมายมันไม่ได้อยู่แล้วเว้ย ยังไงก็ผิดอยู่ดีฮะ ดังนั้นข้อที่เหมาะสมที่สุดคือ with แต่เสริมนิดนึงนะ จริงๆ through เนี่ยไม่ได้ผิด grammar ถึงแม้ไม่มีคำว่า application ใช้ through ได้ แต่ความหมายเปลี่ยนฮะ มันจะเปลี่ยนเป็นลงทะเบียนผ่านทางร้านนี้ หมายความว่าอาจจะมีบริษัทหนึ่ง จ้างร้านนี้ให้มารับหน้าในการลงทะเบียนอีกทีหนึ่งก็จะดูลึกลับซับซ้อนเพิ่มเข้าไป ดังนั้นตอนสอบถึงแม้ถูก 2 ข้อ แต่เราต้องเลือกข้อที่มันเป็น common sense ข้อที่นิยมใช้มากที่สุด D dog เหมาะกว่าฮะ มาดูศัพท์กัน notifications คือการแจ้งครับ discount ส่วนลด account บัญชี register แปลว่าลงทะเบียน มาเฉลยกันนะฮะ KruBird เคยถามไว้ว่า ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยสมัครสอบไปแล้ว 1 ครั้ง ลงทะเบียนไปแล้ว 1 ครั้ง อยากจะไปสอบอีกพรุ่งนี้เลยได้ไหม อยากสอบติดกันเลย 700 ครั้งได้ไหม ไม่ได้ฮะ เพราะศูนย์สอบไม่ได้เปิดทุกวัน พูดเล่นนะฮะ ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าศูนย์สอบมีกฎว่า ถ้าเกิดสอบไปแล้ว 1 ครั้ง ต้องเว้นไป 5 วันทำการ ยกตัวอย่างเช่น สอบไปแล้ววันจันทร์ ก็นับไป 5 วัน อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ไม่นับ เพราะวันอาทิตย์ศูนย์สอบปิด ดังนั้นสอบอีกทีได้วันจันทร์ เอาง่ายๆเลย สอบวันจันทร์ สอบครั้งใหม่ก็ได้วันจันทร์หน้า สอบวันพุธไป อีกครั้งหนึ่งที่สอบได้ก็คือพุธหน้า ยกเว้นถ้าเกิดอาทิตย์นั้นมีวันหยุดเยอะ นักเรียนก็จะต้องสอบในวันที่แบบว่าไกลออกไปอีกฮะ เพราะว่าศูนย์สอบเขาหยุดไง ถ้าไม่มั่นใจให้นักเรียนโทรถามศูนย์สอบ ให้เขาช่วยนับให้หน่อย ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยไปสอบเลยนะ แล้วถ้าเกิดเขามาทราบทีหลังว่า เฮ้ย สอบติดกันนี่นะ นักเรียนอาจจะมีสิทธิ์ถูกยึดผลสอบได้ ต้องใช้คำว่าอาจ เพราะ KruBird ไม่เคยโดนนะ ดังนั้นเนี่ยสอบถามเขาดีๆแล้วกัน แต่ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่น่ารักมาก จะช่วยคำนวณให้เราคร่าวๆแล้วนะฮะ โทรถามศูนย์สอบถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหน เป็นกำลังใจให้กับคนเตรียมตัวสอบทุกคนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะ